สวัสดีครับมาดูแนวทางหวยหุ้นของจันทร์ที่ สิบแปด ตุลานะครับ ทั้ง ห้า ชุดนะครับนิเคอิจีนฮั่งเส็งที่เป็น สอง ตัวบน แล้วก็ ไต้หวันเกาหลีกับหุ้นรอบบ่ายที่เป็น สอง ตัวล่างครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งกันเลยว่าใน YouTube กับ Facebook นี่คือผมจะลงให้แบ่งปันกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ลงให้ทั้ง ห้า ชุดนะครับ ส่วนถ้าที่อยากจะตามทุกวันในในไลน์กลุ่มก็ ค่าสมาชิกครั้งเดียว หนึ่งพัน บาทตลอดชีพนะครับ ตามให้ตลอดไปนะครับ โอเคครับมาเริ่มที่นิเคอินะครับนิเคอิเช้าบ่ายวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลานะครับสองตัวบนเลขชุดที่หกคือเลข สี่สิบห้า นะครับ คำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบสี่ ได้ หกสิบเก้า นะครับ สี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือกดตั้งแต่ สองหนึ่ง สองสอง ไล่ไปถึง สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ไล่ไป หกแปด หกเก้า นะครับ ครบครบคือ สี่ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงมันอาจจะกดครบหรือว่าสุ่มตัดทิ้งได้นะครับ ตัดแต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็มันมีสองรอบเป็นหลักนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะวันนี้ของนิเคอินะครับ อันนี้ก็ถูกต่อมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของจีนสองตัวบนเหมือนกันนะครับ จีนนะครับ เช้าบ่ายวันจันทร์สิบแปดเหมือนกันครับเลขชุดที่หกเลขสี่สิบห้าเลขเดียวกันนะครับ ได้เลขเดียวกันพอดีเลย รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัว คือกดตั้งแต่ สองหนึ่ง สองสอง ไล่ไปถึง สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ไล่ไป หกแปด หกเก้า นะครับ จีนนะครับ อันนี้ก็ถูกต่อมาจากสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนนิเคอินะครับ ถูกเช้าหยุด เช้าถูกเคยหยุดเช้ามาถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ มาต่อที่ชุดของฮั่งเส็งนะครับ จันทร์ที่ สิบแปด เหมือนกันนะครับ สองตัวบนเลขชุดที่หกเลข สองหนึ่ง นะครับ มารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือกดตั้งแต่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ไล่ไป เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ไล่ไป สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง ไล่ไปถึง สี่สี่ สี่ห้า นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ อันนี้ก็ถูกต่อมาจากสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันนะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันและเกาหลีนะครับ คู่ไต้หวันและเกาหลี สองตัวล่างนะครับ จันทร์ที่ สิบแปดนะครับ เลข ห้าหก สองตัวล่างนะครับ เลข ห้าหก นะครับ ก็คือรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือกดตั้งแต่ สามสอง สามสาม ไล่ไป ห้าห้า ห้าหก ไล่ไป เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ นะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีเล่นเหมือนกันนะครับ ไต้หวันถูกคือหยุดไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่เกาหลีนะครับ ส่วนผลสัปดาห์ที่แล้ว ก็แนะนำให้ท่านไปเปิดดูของวันผลของวันศุกร์ก็ได้นะครับ เพราะในไลน์กลุ่มมันจะมีไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าใน YouTube ไม่ได้ไม่ได้ลงให้ ไม่ได้มาลงให้นะครับ มันขึ้นกระดาษแผ่นใหม่พอดีครับมาแล้วหุ้นรอบบ่ายนะครับจันทร์ที่สิบแปดมันสองตัวล่างของสามรอบนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับเลข ห้าสามนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวก็คือกดตั้งแต่ สองเก้าสามศูนย์ได้ไปห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ได้ไปเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะครับเลขห้าสามนะครับ เหมือนกันนะครับท่านที่อยากจะดูผลย้อนหลังก็ไปดูของวันวันศุกร์ที่แล้วพฤหัสที่แล้วนะครับในคลิปใน Facebook หรือใน YouTube ก็ได้นะครับ โอเคเลขห้าสามนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของวันจันทร์กันนะครับ